อ้าว
บ้านเราไม่ใช่คนร้ายกาจอย่าง
น้าหมอ
อืมใช่
นั้นน่ะ
น้าลุงคุณจ๊อบเขามาทวงตังค์ว่าผมยังไม่ได้คืนเลยครับห้าสิบบาทดอกเบี้ยหนึ่งบาทรวมเป็นห้าสิบเอ็ดบาทครับ
มึงไม่ต้องมาพูดบ้านกูอย่างนี้ละตายโดยอัตโนมัติ
แล้ว
ไปยืมใครเข้ามามั่งไหม
เอาแล้ว
ไม่เคยเลย
ไม่เคยยืมลืม
เจ๊ไม่ให้คนอย่างนั้นเลย
ลืมเปล่าลืมป่ะ
อ่ะ คุณจ๊อบเขาบอกว่าเจ๊พายเรือไปถึงอังกฤษเลยนะไปยืมเขาอ่ะ
โอ้ย อีแต่งเรื่องตายโดยอัตโนมัติ
ไม่ ถ้าลืมแล้วจะได้ใช้เขา
<laughs>
ไม่เคยไปยืมใครเลยแต่ลุง
แทน
ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เจ๊หน้าอย่างเจ๊ไม่เคยไปยืมเงินใครหรอ
เออนั่นน่ะสิ
โอ้โห
เรียบร้อยขายของเงินที่บ้านอย่างเรียบร้อยทุกคนน่ะเรียบร้อยหมด
ก็ถึงว่าเออ จะไปยืมใครเขา
ไม่เคย
เจ๊จุกเจ๊วัฒนาดาในมโนดรู้หมดตำรวจบอกให้ไปพูดกับเขานะรัตนาใครเป็นยังไงดีผมจะแอบยิง
อุ้ยคุณจ๊อบขอบคุณมากเลยนะคะคุณจ๊อบบอกว่า
ปากอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวมันตายโดยอัตโนมัติเลยคนมันตายก็พูดกันหมดเลย
ขายกระเป๋าแล้วจ่ายตังค์ผมคืนด้วยนะครับป้า
ไม่ต้องมาสอนบ้านกูหรอก
เจ
โอ้ทำไมอย่างนั้นล่ะ
๊
เฮ้ยปากอย่างมึงพระสงฆ์เขาสายหน้าเลย
เอ้าเคไหมอะลูก
ป้าคิคุอโนเนะ
โอ้ยพี่โนดพูดกับตำรวจไว้เยอะเลยนะตำรวจรับฟังบอกผมจะแอบยิงคนนะ
โอเคไหม คนไหน
อืม
เฮ้ยคนไหนโดยอัตโนมัติน่ะ
สวัส
เจ๊จะให้ตำรวจกับพระสงฆ์เขาได้พักบ้างไหมปีปีหนึ่งเขาเหน็ดเขาเหนื่อยกับเจ๊มากเลยนะ
เฮ้ยมึงไม่ต้องมาสอนคุณนะ
โอ
เฮ้ย
้ย
แต่รู้ปากมันเนาะ
อืม
ทักทายจากแม่สอดครับสัญญาณชัดเจนอืม
ไม่กระตุกใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะให้เจ๊ต้อยกระตุกให้ดูนะจ๊ะ
แต่รู้ปากมันนะ
ดิ
อืม
แม่สแตมบอกว่าเมื่อกี้ฝนตกลมแรงมากเลยเป็นห่วงฟันที่เหลือของป้าจังเลยค่ะ
ดำเนินเรื่อง มึงไม่ต้องมาบรรยายบ้านกูหรอกเดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติตายโดยอัตโนมัติ
What much
จริงนะแต่รู้ ตำรวจพูดกันอย่างนี้เลย
much วิเจ๊มี ซี เอช ด้วยอ่ะ
เออ
คุณจิรสุดาบอกว่าสวัสดีจ้าเอฟ
ขอโทษนะแต่ลุงเนาะ
ซี จากฝรั่งเศสค่ะ
เรารุ่นพี่รุ่นน้องรู้เรื่องกัน
ทำไมอ่ะ
พี่จะสั่งกระเป๋าหกใบค่ะแต่พี่ไม่เอานะจะให้น้องจอยแจงเอาไว้แจก
หมด ปากไม่ได้สาธยายอย่างนี้พระสงฆ์สับให้เห็นเลย
เอฟ ซี ของป้ารัตนาช่วยค่าผ่าตาป้าป้าจ๋าขายกระเป๋าให้หน่อยจ้า
ไม่ใจเขาขึ้นตามสวดไปกันเหรอ
ไม่ต้องมาเยินยอบ้านเรานะ
เอ้า
เดี๋ยวนะ
ขอบคุณขอบคุณพี่จิรสุดาก่อน
พระพูดปากไม่เป็นมงคลนะตายโดยอัตโนมัติ
ขอบ ขอบคุณเขาก่อนอืม
เรื่องอะไรจะรู้
เขาจะให้เงินไปรักษาตาไปผ่าตา
ผ่าตา
เออตาเจ๊ก็ไม่เคยดีอย่างนี้เนาะ
เออก็นั่นเดี๋ยวขอบคุณเขาก่อนบอกขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณนะที่นึกถึงเราเช่นนี้ได้ดี
เออ
โอ้
และพระก็อวยพระพรเธอเดี๋ยวเธอร่ำรวยมาก
โอ้โห
โอ้ยคุณ
โอ้ย
คุณจิรสุดา
ชื่ออะไร ชื่ออะไรเมื่อกี้
คุณจิรสุดาถูกหวยรางวัล
ถูกหวยแล้ว
โอ
ที่หนึ่งเลย้ค่ะ
ย ชื่ออะไรนะ
อืม
คุณจิรสุดา
จิรสุดา
พูดกันอย่างนี้เลย
โอ้
รู้เรื่องกันดี
ย ทำไมโชคดีจังเลยอายุเท่าไหร่คะ
ทำไม
หนูจะเอาไปแทงหวย
แต่รู้
ทำไมเฮงอย่างนี้คะ
นี่เป็นเรื่องจริงเลยนะ
เออ
จิรสุดาหนู
พระสงฆ์สับ
ขอบ
ดี
จะจำชื่อ
เลยอ่ะ
ดีแล้วน่า
ไว้
ขอบคุณมากเลยนะคะ
รักมากเลยใครเขาให้อะไรก็ขอบคุณเขาอย่างเงี้ยดีแล้วแหละเนาะ
บาปแล้วพระสงฆ์ก็ป้องกันเราหมดเลยกสิกร
เป็นคน
ใครไม่ดียังไงเขา
พูดได้ครั้งเดียวนะคะเห็น
ป๊
เขาสวด
ไหมคะ
า
สับเลย
ไม่มีอีกแล้วค่ะ
อืมอืม
คนแรกและคนเดียวจริงๆคุณจิรสุดา
แต่รู้แม่เราอะ
เออแม่เราอยู่ต่างจังหวัด
รอเออดีแล้วเดี๋ยวจะไปต้องไปหา
ใช่ใช่ใช่
อ้าว
อืมต้องไปหา
นะลุงแล้วคุณจ๊อบล่ะ
อืม
คุณ โอ เอ็มจีอุ้ย
มึงไม่ต้องมาถามอย่างเงี้ย
ตกใจ
คนในบ้านเป็นอย่างนี้ตำรวจบอกเดี๋ยวผมจะแอบยิงคน
มีหลายคนเลยนะที่ให้กระเป๋ามาแจกเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ใกล้ใกล้ๆขายหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกว่า
แต่รู้มันดำเนินเรื่องบ้านเราเนาะ
มีคุณอะไรบ้างนะคะที่ให้กระเป๋ามาแจก
โอ
เอฟซี
้
นะคุณจ๊อบคุณจ๊อบไม่ได้ไม่ได้รับความโชคดีนั้นค่ะ <laughs> คุณจ๊อบได้เลย
<laughs> คุณอี
ได้แต่คำอวยพรอย่างอื่นนะ
คุณอี